สวัสดี เพื่อนนักกีฬา ทีมชายชาติไทยทุกท่านนะครับผู้และผู้เกี่ยวข้องทุกท่าน ก่อนอื่นผมต้องขอแสดงความยินดีเป็นอันดับแรกครับ นักกีฬาทุกท่านที่ได้รับรางวัล อันสูงส่ง และเป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับการแข่งขัน การแข่งขัน ในครั้งนี้ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูง มากๆ ที่ได้ ที่ได้สามารถครองเหรียญทองได้ถึงสามเหรียญเหรียญเงิน หนึ่งเหรียญ ในขณะที่เราส่งสี่รุ่น ก็เป็นความ ภูมิใจ ของทุกคน และ เพื่อนร่วมชาติเรา ที่ได้ฟังข่าวนี้นะครับ เรื่องกีฬาเป็นเรื่องของจิตใจเรื่องของสปิริตเรื่องของเกียรติยศ
หรือขวัญข้าวพอเมืองเพชรหรือลูกพ่อเสือครับได้รับรางวัลเหรียญทองครับในรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ครับในขณะที่รุ่นเล็กลงมาหน่อยครับเด็กชายระฟ้าอัครเทวาครับหรือน้องฐานทัพอัครเทวาครับ ได้เหรียญเงินครับส่วนเด็กชายวรเมธสุขทั่วครับหรือชื่อในวงการมวยว่ายอดเพชรโทยูฟ่าบูมเด็กเซียนครับได้เหรียญทองครับ แล้วก็ คนสุดท้ายครับนายวีรพัฒน์ประสบเนตรหรือธานีจูเนียร์ เทศบาลเขาบางแกะครับได้รับรางวัลเหรียญทองครับ นอกจากนี้ธานีจูเนียร์นะครับนักมวยที่เพิ่งยืนไปสักครู่นี้ยังได้ทำสถิตินะครับแล้วก็ได้รับการคัดเลือกครับให้เป็นนักกีฬายอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์ด้วย